กิน breakfast การกิน lunch กิน
กินบรันช์
brunch กิน dinner
อืมเออ
สามารถลดไขมันได้เยอะ
มันดีจริงเหรอโค้ช
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจากรีนบุลา
เย้ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Six Pack Project Podcast ของโค้ชปูแน่แล้วก็โค้ชฝ้ายนะครับ ที่เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของการลดไขมันการสร้างกล้ามเนื้อเรื่องของสุขภาพนะครับผม ที่จะคุยกันแบบสบายๆ ในธีมเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันว้านะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีคะ
นี่ล่าสุดเนี่ยผมเห็นใน YouTube เห็นเป็นปกไวๆนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูคอนเทนต์ครับเกี่ยวเรื่องของการออกกำลังกายตอนท้องว่างเออว่าแบบเฮ้ยอย่าไป
อืม อ่า
ออกกำลังกายตอนท้องว่างนู่นนี่นั่นแต่ผมไม่ได้เข้าไปดู
อืม
detail อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่เห็นคลิปนี้เหมือนกันแล้วก็สงสัย
อ่าอ่า บางคนก็อาจจะตื่นตระหนกตกใจ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการออกกำลังกายตอนท้องว่างว่ามันช่วยเกี่ยวเรื่องของการลดไขมันได้อย่างไรมันช่วยเกี่ยวเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมแล้วมันเหมาะกับใครแล้ววิธีการที่ทำที่ถูกต้องเนี่ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อืม
คือมีหลายคนเนี่ยนะครับที่เคยเห็นข้อมูลนี้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแตกแยกย่อยแล้วก็ฟังแบบง่ายๆว่าการออกกำลังกายตอนท้องว่างกับการออกกำลังกายหลังจากที่ทานอาหารแล้วเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรข้อดีข้อด้อยแล้วในชีวิตจริงมันทำได้จริงหรือเปล่าพูดในมุมของคนที่ออกกำลังกายท้องว่างมาครึ่งชีวิตอย่างโค้ชปูแน่นละกันอ้าวไง
อืม อืม อืม
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าตรงนี้นะครับจะได้เคลียร์ๆเนาะนะครับ
อืม ก็คือเราจะมีแบบว่าความเชื่อของคนบางกลุ่ม
อืม
บอกว่า เอ๊ะ ถ้าออกกำลังกายตอนท้องว่าง แล้วหนูจะเอาแรงที่ไหนมาออกกำลังกายอะคะโค้ช แล้วหนูจะเสียกล้ามไหมอะอ่า
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยนะครับมันเป็น เอ่อเขาเรียกมันไม่ใช่เทรนด์นะแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปสมัยยุคดึกดำบรรพ์ตอนที่แบบก่อนยุคประวัติศาสตร์
อืม
หรือช่วงในยุคที่มนุษย์ยังอยู่อย่างยากแค้นยากลำบากในการหาอาหาร
ยังไม่ได้มีอาหารกินทั้งหมดสามมื้อทุกวัน
ใช่และไม่มีตู้เย็น
อืม
และไม่มีวิธีการเก็บรักษาอาหารแล้วก็ยังไม่มีวัฒนธรรมเกี่ยวเรื่องของการกิน breakfast การกิน lunch กิน
กินบรันช์
brunch กิน dinner
อืมเออ
อะไรเงี้ยคือยังไม่มีวัฒนธรรมนั้น
อืม
หิวคือกินโอเคป่ะนะครับเอ่อเดิมทีเนี่ยมนุษย์เนี่ยไม่มีการกินมื้อเช้านะเว้ย
อืม
เออถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในยุคแบบเหมือนยุคหินน่ะคือตื่นมาเนี่ยคือเราจะทำการเริ่มหาอาหารก่อน ซึ่งการหาอาหารเนี่ยนะครับในยุคหินก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นตัวของการไปหาอ่ะไปหาพืชผักหรือผลอะไรต่างๆมากินใช่ปะกับการล่าสัตว์อืม
อืม
ซึ่งในกรณีนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการล่าสัตว์กันผมถามคำเวลาที่มนุษย์ไปล่าสัตว์ใช้แรงไหม
ใช้
เออใช้แรงเยอะไหม
เยอะ
นั่นน่ะคือการออกกำลังกายปะมันคือหนึ่งในวิธีการที่ร่างกายต้องใช้พลังงานเยอะมากในการไปหาอาหารแต่คนน่ะชอบบอกว่ากินอาหารมื้อเช้าเพื่อเราจะมีแรงแล้วจะไปได้ออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปในยุคหินเนี่ยนะครับมันคือกูหิวแล้วกูก็ต้องกินใช่ไหมแล้วร่างกายของมนุษย์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้กินอาหารมื้อเช้าแล้วไปออกแรงเยอะๆขนาดนั้นบางทีล่าไม่ได้ด้วยนะ
เออ
เออมันไม่ใช่แบบล่าในช็อตเดียวแล้วได้บางทีมันก็ต้องใช้
fail
ความสามารถหลายๆรอบ
อืม
มีต้องไปปีนป่ายเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ต้องไปกันเป็นหมู่คณะเรามาแบ่งกันอีก
ใช่หรือเดินทางไกลอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้กินมื้อเช้าหรือไม่ได้กินอาหารก่อนที่จะมีกิจกรรมหนักๆแล้วคนจะบอกว่าร่างกายจะพังระบบฮอร์โมนจะเสียจะมีปัญหาเรื่องของการสูญเสียกล้ามเนื้อใช่ป่ะคือพูดง่ายๆว่าแบบเหมือนร่างกายมันแย่ลงเรื่อยๆถ้าร่างกายมนุษย์มันแย่ลงเรื่อยๆอันนี้
เออ
common sense เลยนะครับถ้าร่างกายของมนุษย์มันแย่ลงเรื่อยๆจากการที่เราเนี่ยต้องไปไล่ล่าหาอาหารตอนท้องว่างได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยจะมีมวลมนุษยชาติหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ไหม
ไหม เออ
เอาแบบเรื่องง่ายๆก่อนอ่ายังไม่พูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับผม
อืม
ทีเนี้ยพอเราเริ่มเข้าสู่ยุคที่อ่าเขาเรียกเริ่มมีวัฒนธรรมของการกินมื้อเช้านะหรือการกินอาหารแบบเป็นมื้อๆอย่างเงี้ยครับรู้ไหมว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ไม่รู้เลยอ่ะ
คือเกิดขึ้นเมื่อช่วงยุคอ่าถ้าผมจำไม่ผิดคือยุคโรมันมันเป็นยุคที่คนเนี่ยนะครับชนชั้นสูงเขาเริ่มที่จะมีการทานอาหารเป็นมื้อๆอ่าแสดงถึงความมีอำนาจความมั่งคั่งความมีกระตังไม่แน่ใจว่าโรมันหรือเปล่าเอออันนี้คือไม่ขอฟันธงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของความดูดีของความมีความ
อืม มั่งคั่ง อืม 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 อืม
elegance
อืม
ใช่ป่ะเป็นชนชั้นสูงไฮโซอะไรเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยประชาชนชาวบ้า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 นชาวช่องชาวเมืองอะไรเงี้ย
ชาวบ้าน อืม อืม
อู้คนชั้นสูงเขากินมื้อเช้ากันฉันก็อยากจะชั้นสูงบ้างฉันก็อยากจะดูดีบ้างอยากจะดูมีอะไรที่เป็นอารยธรรมชั้นสูงบ้างก็เริ่มกินมื้อเช้าเหมือนกัน
อืม
อ่าแล้วก็เริ่มมีการรณรงค์หลังจากนั้นมาครับว่าการกินมื้อเช้าจะเป็นการเหมือนแบบรวมครอบครัวกันแล้วก็เหมือนมีโอกาสได้พูดคุยกันช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็การแบ่งมื้อเป็นช่วงกลางวันก็คือในช่วงยุคที่เป็นยุคโรงงานอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกพักตัวของพนักงานเพื่อให้พนักงานเนี่ยได้ไปรับประทานอาหารหรือว่ามีโอกาสได้พักเพื่อจะทำงานในรอบบ่าย
อืม อืม
อ่าแล้วก็ตอนเย็นคือก็ส่งเสริมให้กินอาหารร่วมกันในบ้าน
อืม
เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุข
อืม
เออนี่คือเป็นที่มาของอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นใช่ไหมครับอันเนี้ยบอกเลยว่ามันก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
แล้วพอมีวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มรู้จักวัฒนธรรมออกกำลังกายกันเมื่อไหร่
วัฒนธรรมออกกำลังกายเนี่ยจริงๆอ่ะมีมาไม่นานเอ่อไม่ได้มีตั้งแต่สมัยยุคโรมันแน่นอนว่ามันจะมีพวก
อืม
gladiator มันจะมีพวกที่เป็นนักรบอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยเชื่อไหมใครรู้จัก Warrior Diet บ้าง
อ่ารู้จักรู้จัก
อ่า Warrior Diet นะครับคือ
กินวันละมื้อ
ด็อกเตอร์โอริฮอฟเมกเลอร์
อืม
เขาเป็นคนที่ไปสืบค้นในเรื่องของประวัติศาสตร์ของการอ่าของการเป็นนักรบว่าคนพวกนี้มันกินอาหารยังไงกินอาหารมื้อไหน
อืม อืม
แล้วเขาไปสืบค้นพบว่าคนที่เป็นนักรบพวกนี้เขาจะไม่ได้กินอาหารเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบชั่วโมง
ใช่
เนื่องจากว่าตื่นเช้ามาคือคือไงคือเอาทหารทุกคนมากินมื้อเช้ากันก่อนไปรบ
<laughs>
ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับในยุคสมัยก่อนครับคือเขาออกไปรบเลย
เออ อืม
ไปสู้ไปฆ่าไปฟันกันเสร็จแล้วก็กลับมาแบบในสภาพยมใช่ปะในสภาพแบบร่างแหลกแล้วก็กินให้ได้เยอะที่สุดให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆ
สี่ชั่วโมง
ประมาณสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Warrior Diet ซึ่งที่เขาไปสืบค้นมาคือพบว่าตัวของระบบร่างกายเนี่ยนะครับมันยังคงเป็นปกติแต่ที่มาเลยคือมันมีการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อแล้วก็การลดลงของไขมันถ้าเกิดว่าใครเคยทำ Warrior Diet เนี่ยจะรู้ดีว่ามันเป็นหนึ่งใน Diet ในรูปแบบของ fasting อ่ะที่เห็นผลเร็วมาก
อืม
แล้วก็ชัดเจนสุดๆในเรื่องของการลดไขมันและอย่างหนึ่งคือการรักษามวลกล้ามเนื้อก็ทำได้ดีด้วยเช่นกัน
อืม
อืมอันนี้คือเป็นเรื่องแปลกมากซึ่งส่วนตัวผมอ่ะเคยทำมาหลายครั้งมากๆแล้วแต่ว่า
เฮ้ยฝ้ายก็เคยทำ
แต่ว่าไม่เคยทำเป็นไลฟ์สไตล์นะแต่ว่าทำในช่วงที่ประกวดหรือว่าช่วง
อืม
diet หรือว่าช่วงที่ต้องเร่งรีบในเรื่องของการเตรียมหุ่นอะไรเงี้ย
อืม
Warrior Diet ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ผมใช้
แต่ไม่ชอบเลยอ่ะ
เออซึ่งมันก็เป็นสาเหตุว่าช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ทำ fasting แบบยาวๆเนี่ยจะต้องออกกำลังกายตอนท้องว่าง
อืม
หรือบางทีมีความจำเป็นต้องออกกำลังกายตอนท้องว่างเพราะว่าถ้าเขากินอาหารเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วไปออกกำลังกาย
กว่าจะย่อยหมด
ใช่และกว่าที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปถึง window ต่อไปอ่ะแม่งก็คือยี่สิบชั่วโมงไง
เออ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็คือออกกำลังกายเสร็จปุ๊บอ้าวชิบหายแล้วกูต้องกินอะไรไม่ได้อีกเนื่องจากว่าต้องอยู่ใน regimen ต้องอยู่ในในแผนของการกินแบบ Warrior Diet อย่างเงี้ย
เครียด
เครียดแล้วก็บางทีนอนไม่หลับหิวด้วยอะไรเงี้ย
หิวด้วย อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องออกกำลังกายตอนท้องว่างเพื่อที่ว่าออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราจะได้ไปกินอาหารกัน
อ
เอื อมันเป็นที่มาที่ไปหรือบางคนเนี่ยทำสุดโต่งกว่านั้นทำ
ม
โอ แมด ทำ one meal a day คือกินวันละมื้อ
ก็คือชั่วโมงเดียว
เออก็คือชั่วโมงเดียวบางทีก็บางทีก็ทำ two mass ครับก็คือกินอาจจะเป็นสองมื้อสั้นๆอะไรเงี้ยอดประมาณยี่สิบสองชั่วโมงแล้วก็กินอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อันนี้ก็คือจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาฮิตฮิตทำกันเออแล้วก็เห็นผลดี
ย้อนกลับมาที่หัวข้อของเราว่า แล้วการที่ออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ย มันดีจริงเหรอโค้ช
มันดีและไม่ดีต้องบอกว่าอย่างนี้และมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
เริ่มจากข้อดีก่อนดีกว่า ข้อดีของการออกกำลังกายตอนท้องว่างคืออะไรคะ
คือหนึ่งเลยอ่ะมันช่วยให้เรา สามารถลดไขมันได้เยอะ
เพราะอะไร
อ่า นี่นะเพราะว่าตอนที่เราท้องว่างเนี่ยนะครับร่างกายมันไม่มีอาหารถูกปะ มันมีเพียงแค่ตัวของพลังงานเดิมที่เรามีอยู่นั่นคือไขมันส่วนเกิน อืม
อืม
ดังนั้นเวลาที่เราเคลื่อนไหวเวลาที่เขาขยับตัวเวลาที่เราไปออกกำลังกายตอนที่ท้องว่างพลังงานส่วนใหญ่ที่ร่างกายนำมาใช้ก็คือตัวของไขมันที่ถูกเก็บสะสมไว้ในตัวของร่างกายของเรา อ่าเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่แปลกถ้าเกิดว่านักเพาะกายโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าช่วงเตรียมตัวประกวดเขาจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ไป
อืม
cardio ตอนท้องว่างเลยอ่ามันก็จะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถ lean ไขมันได้เร็วมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆแปดสัปดาห์สิบสองสัปดาห์เนี่ยเห็นเลยว่าแห้งกรุบเลยนะครับจากการที่เขาปรับในเรื่องของการ cardio ในช่วงท้องว่างตอนเช้าอืมเงี้ย
แล้วมีข้อสองอีกไหมคะ
ข้อสองมีครับผมคือถ้าพูดถึงเรื่องของคนที่ทำ fasting ใช่ป่ะตอนที่เราเล่น weight ละกันถ้าพูดแบบง่ายๆเล่น weight ตอนท้องว่างเนี่ยนะครับคนทำ fasting ส่วนใหญ่ที่กินอาหารได้ถูกต้องนะครับผมกินสารอาหารได้ครบได้รับพลังงานที่มากเพียงพอครับจะเจอว่าสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีมากๆสาเหตุเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูในส่วนของโปรไฟล์ฮอร์โมนที่มันจะถูกหลั่งออกมาตอนที่เราตอนท้องว่างครับมันจะมีตัวของกลุ่มฮอร์โมน catecholamine ก็คือพวกอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนใช่ป่ะจะมีตัวของกลูคากอน และจะมีตัวของ Human Growth Hormone ถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่สูงตัวของ
อืม
Growth Hormone จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆชั่วโมงที่เราทำ fasting ยาวออกไป
อ้าว growth hormone มันได้หลั่งเฉพาะตอนที่เรานอนเหรอ
ไม่มันจะออกมาตอนแบบตลอดเวลาที่เราทำ fasting ที่เราอดอาหารครับในงานวิจัยค้นพบว่าถ้าในผู้ชายนะครับถ้าเราทำการ
อืม
fasting คืออดอาหารเนี่ยติดต่อกันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร่างกายจะมีการหลั่ง Human Growth Hormone เพิ่มขึ้น สองพันเปอร์เซ็นต์
โอ
ใช่และในขณะที่ตัวของผู้หญิงจะมีการเพิ่มขึ้นของ
้
Human Growth Hormone อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยทำไมน้อยจังอะ
มันก็ต่างกันอย่างนี้แหละร่างกายมนุษย์แต่ว่าโดยเฉลี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับผมดังนั้นนะครับ การที่เราออกกำลังกายตอนท้องว่าง เมื่อมีตัวของ Human Growth Hormone เพิ่มขึ้นมาในลักษณะนี้แล้วจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อได้รับการปกป้องจากตัวของฮอร์โมนตัวนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นหัวข้อที่หนึ่งที่เราออกกำลังกายตอนท้องว่างแล้วเราจะไม่สูญเสียกล้ามเนื้อ
อืม
นี่คือมันเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์ที่มีมนุษยชาติมาเลยนะคือตอนที่เราไปล่าสัตว์เนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่มาปกป้องกล้ามเนื้อเราเนี่ยในวันต่อไปกล้ามเนื้อเราน้อยลงแล้วเราจะล่าสัตว์ได้ยังไง
อืม หรือเราหรือเรา
ใช่ป่ะมันต้องมีอะไรที่มาปกป้องกล้ามเนื้อเราดิใช่ป่ะ
หรือเราจะออกไปรบได้ยังไง
เออ ใช่หรือเราจะออกไปรบไปสู้ไปฆ่าไปฟันเขาได้ยังไงใช่ไหมครับทีเนี้ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งพลังงานหลักที่ร่างกายใช้อย่างที่ผมบอกไปคือตัวของไขมันส่วนเกินครับมันจะมีชื่อว่า
อืม อืม
beta hydroxybutyrate หรือว่า ketone body
อืม
เอ่อซึ่งไอตัว ketone body ตัวนี้นะครับมันจะไปยับยั้งสิ่งที่เรียกว่า leucine oxidation
Leucine oxidation
leucine oxidation คือถ้าเกิดว่าพูดภาษาบ้านๆง่ายๆคือการที่ตัวของกล้ามเนื้อสูญเสียตัวของโปรตีนในกล้ามเนื้อในรูปของ leucine ออกมา
อื
เอ่อคือเสียโปรตีนอะจากตัวของกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายมีการสูญเสียกล้ามเนื้อไงครับ
ม อืม
ทำให้กล้ามเนื้อมีขนาดเล็กลงด้อยคุณภาพลง แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายถูก run โดย ketone body ด้วยสิ่งที่เรียกว่า beta hydroxybutyrate ตัวนี้นะครับ ตัวของกล้ามเนื้อจะถูกปกป้องไว้ไม่ถูกใช้งาน เนื่องจากว่าร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก
อืม
แต่แน่นอนว่าร่างกายจะมีการใช้ไกลโคเจนร่วมด้วยคือตัวของน้ำตาลที่อยู่ในกล้ามเนื้อและอยู่ในตับ เพื่อเป็นพลังงานในใช้ในการแรงระเบิดใช่ป่ะในการออกแรงระเบิด แต่ถ้าเกิดว่าตัวของพลังงานหลักโดยโดยโดยรวมของการที่เราออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยก็คือตัวของไขมันส่วนเกินตรงนี้แหละที่ร่างกายนำมาใช้ และตัวของกล้ามเนื้อจะถูกปกป้องด้วย human growth hormone แล้วก็ตัวของ ketone body อืม
อันนี้พูดถึงในเรื่องการไปเวท แล้วถ้าสมมติว่าคนตื่นเช้ามาแล้วแค่ cardio เฉยๆ อันนี้ก็จะได้รับการปกป้องเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับยิ่ง cardio ถ้าเกิดว่า
อืม อืม
cardio โซนสองยิ่งง่ายเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยคือมีความเครียดเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งนิดนึงใช่ปะโซนที่หนึ่งคือโซน warm up
อืม
โซนที่สองคือการ cardio ที่มีการเต้นหัวใจเนี่ยสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะพูดได้เราจะร้องเพลงได้เราจะคุยโทรศัพท์ได้แต่อาจจะต้องมีหายใจยาวบ้างอาจจะต้องแบบเหมือนเออพูดไม่ถนัดนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือเป็น cardio โซนเบาๆแต่มันมีบางคนที่เอา cardio โซนสองไปเปรียบเทียบกับ CrossFit ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเข้าใจว่ายังไงเออแม่งคือ cardio โซนสองมันไม่เหนื่อยโอเคปะ
เออ
มันเหนื่อยแบบเบาๆเหนื่อยแบบง่ายๆที่แบบทุกคนก็สามารถทำได้
เออ มันเป็นความเข้มข้นต่ำ
ใช่เป็น cardio ความเข้มข้นต่ำที่ผมบอกเลยว่าใครๆก็ทำได้ครับผมตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มัน
อืม ที่ใครๆก็ทำได้ อืม อืม
crazy รุนแรงอะไรเงี้ยเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่า cardio ความเข้มข้นต่ำแบบนี้นะครับผมความเครียดต่ำร่างกายก็มีการใช้ไขมันที่ถนัดมากขึ้นแล้วก็มีการปกป้องในตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองอ่าเงี้ย
อ๋อ อันนี้ข้อดีผ่านไปแล้ว
ข้อดีผ่านไปแล้วครับตรงนี้
เรามาดูกันที่ข้อเสียของการออกกำลังกายตอนท้องว่างดีกว่า ว่ามันมีไหมมันมีไหม
ข้อเสีย โอ้ยยาเป็นหางว่าว <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะครับการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆใครจะเข้ามาทำเลยก็ได้นะมันต้องผ่านการฝึกฝนมันต้องผ่านการที่แบบให้ร่างกายเนี่ยมีการเรียนรู้ก่อนแป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ
<laughs>
Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับเราก็เคยทำมาแล้ว
อืม
ช่วงที่แย่ที่สุดและยากที่สุดคือช่วงไหน
ช่วงเริ่มต้น
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก
อืม
เป็นช่วงที่แบบโอ้ยโคตรเกลือ
หิวจังเลยไม่มีแรงเลย
แรงตกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีกลวิธีในเรื่องของการที่แบบจะพาตัวเราเนี่ยเข้าไปสู่โลกของคนที่ออกกำลังกายตอนท้องว่าง
เออ
แต่อันนี้ผมพูดถึงตัวของข้อเสียก่อนละกัน
อ่า ข้อเสียก่อน
อ่าพูดถึงข้อเสียนะครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเลยคือแรงคุณตกแน่นอน
อืม
คุณจะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยอะเนื่องจากว่าเดิมทีร่างกายของคุณเนี่ยมันคุ้นเคยกับการใช้ตัวของกลูโคสเป็นพลังงานในการออกกำลังกายของคุณอะแต่วันนี้มันไม่มีกลูโคส
อืม
ในตอนที่คุณแบบเหมือนกินตอนก่อนที่จะออกกำลังกายใช่ปะดังนั้นร่างกายของคุณก็คือจะอยู่ในพื้นที่ที่แบบมันไม่ไม่คุ้นเคย
อืม
พลังงานที่มันจะดึงมาใช้คือจำเป็นจะต้องเป็นตัวของไขมันส่วนเกินซึ่ง มันดึงไม่เก่ง
ร่างกายยังใช้ไขมันไม่ค่อยดีนัก
มันยังไม่ adapt อ่ะมันยังไม่มีการปรับตัวเพราะงั้นการดึงตัวของพลังงานสำรองมาใช้มันจะยากและช้ามาก
อืม อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกอ่อนแรง ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง และที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันร่วงลงเหวแบบตกพวบพวบพวบอาการมึนศีรษะ ปวดศีรษะ อาเจียน หมดสติตามมาแน่ๆ บอกเลยสำหรับคนที่ไม่เคยทำ
อืม
อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ทานอาหารใช่ปะแล้วมาออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเล่น weight training หรือ cardio ก็ตามครับ และประกอบควบรวมกับคุณไม่มีความรู้เรื่องของ nutrition เรื่องของพลังงาน คุณจะมีการสูญเสียกล้ามเนื้อแบบมโหฬาร
อ๋อ
ชัวชัวอันนี้คือ่
ใช
บอกเลยว่าของแท้
จริง
ของแท้ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามีตัวของ human growth hormone ออกมา มันจะมีตัวของ beta hydroxybutyrate ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้รับตัวของสารอาหารและแคลอรี่ที่ไม่มากเพียงพอสำหรับร่างกายของคุณ คุณก็เสียกล้ามเนื้อชัวร์ๆอยู่แล้ว
อ
อืม
ืม
แบบนี้นี่คือประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สามคือถ้าเกิดว่าใครที่เคยออกกำลังกายตอนท้องว่างนะครับ จะเจอว่าจะมีภาวะที่ทานมากกว่าปกติ หิวมากกว่าปกติ
อุ้ย ปอบลงเวลาแบบออกกำลังกายเสร็จหิวเว้ยอย่างเงี้ยเออ
เออตะลุยเลยแบบ
<chuckles>
ซัดแล้วก็ไม่มีสติในเรื่องของการเลือกอาหาร
อืม
คือจะหิวแบบบ้าคลั่งเนื่องจากว่าระดับของฮอร์โมนเกรลินฮอร์โมนแห่งความหิวอะมันทะลุชาร์จออกไป
อืม
เออแล้วเราก็รู้สึกโหยมากๆ จากการที่แบบเราไม่ได้กินอาหาร แล้วยิ่งไปออกกำลังกาย แล้วน้ำตาลมันตกลงมาแบบดงดำดิ่งอ่ะโอ้โหจะไม่กินได้ไงล่ะ
อะไรก็ได้แล้วตอนนี้
อะไรก็ได้คือกูไม่สนแล้วว่ากูจะผอมจะอ้วนอะไรเงี้ยคือกูไม่แคร์แล้วขอแค่ได้กิน
เออ เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีภาวะ overeating คือกินเยอะแล้วก็ได้รับพลังงานมากจนเกินไปหลังจากที่เราออกกำลังกายตอนท้องว่างทำให้เราอ้วนขึ้นด้วยซ้ำ
แถมสารอาหารก็คือไม่มีด้วย เพราะว่าเราไม่เลือกไง
เรากินจังอะไรเงี้ย
เออเราไม่เลือกไงเรา
แล้วเราก็ไปชี้หน้าแบบโอ้โหการออกกำลังกายตอนท้องว่างมันจันไรจริงๆ
<laughs>
จริงๆมันมีที่มาที่ไปคนที่ออกมาโจมตีในเรื่องของอะไรบางอย่างบางทีเนี่ยก็มักจะมาจากคนที่ไม่เข้าใจข้อที่หนึ่ง
อืม
สองคือทำในวิธีการที่ผิดๆสามคือทำผิดๆแล้วเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายเขาก็เลยแบบออกมาสรุป
เหมารวม
ว่ามันไม่ดี
อืม
อ่ะทีเนี้ยพอเราชั่งน้ำหนักแล้วว่าถ้าเกิดว่าออกกำลังกายตอนท้องว่างเฮ้ยมันก็ทำได้นี่หว่า
อืม แล้วข้อดีมันก็เยอะมากด้วยอืม
เออ ข้อดีมันก็เยอะมากด้วยแต่ว่าข้อเสียของการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับ
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากลองมันก็ลองได้เออมันก็สามารถลองได้แต่ว่าต้องลองให้ถูกวิธีนะครับแต่ทีนี้ผมจะพูดถึงตัวของข้อดีของไอ้นี่ก่อนของการทานอาหารก่อนที่จะไปออกกำลังกายเหมาะกับใครอืม
อืม อืม อืม
จริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคน มันเป็นวิถีมาตรฐานและเป็นวิถีพื้นฐานที่วิญญูชนทุกคนพึงกระทำ
วิญญูชน
วิญญูชนทุกคนพึงกระทำคือมึงควรกินอาหารก่อนไปออกกำลังกายพูดในฐานะของโค้ชครับผม
เออ อ่า
ซึ่งการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยผมบอกว่ามันทำได้ก็จริงแต่มันต้องมีความเข้าใจในเรื่องของระบบแล้วก็ system แล้วก็เรื่องของอาหารเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษเพื่อที่ทำได้ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องนั้นเรื่องของการออกกำลังกายตอนท้องว่างเรื่องของการทำ fasting เรื่องของ nutrition ผมบอกเลยว่าคุณควรทานอาหารก่อนออกกำลังกาย
อ๋อทานเสร็จแล้วก็ไปออกเลยอย่างงี้ป่ะ
ไม่ดิทิ้งท้องไว้ก่อนสองชั่วโมงดิเฮ้ยเออทิ้งท้องไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับแล้วไปออกกำลังกายคุณจะเจอว่าคุณจะมีพละกำลังคุณจะรู้สึกว่าคุณจะ
อืม
fresh คุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถออกกำลังกายออกแรงได้ดีขึ้นใช่ป่ะมีแรงระเบิดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีความทนทานที่ดี
ขอถามแทนคนที่ไม่อยากกินข้าวแต่แบบกินแค่แบบกล้วยสักผลขนมปังสักแผ่นอะไรเงี้ยได้ไหมคะ
ก็ได้แต่มันจะสู้คนที่กินแบบ full meal ไม่ได้กินแบบเต็มมื้อไม่ได้ครับ
อืม คือจะกินแต่แบบคาร์โบไฮเดรตเพื่อจะเอา carb ไปออกกำลังกายเฉยๆอันนี้ก็คือไม่เท่าคนที่แบบว่ากินสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ไม่เท่าเลยไม่ใกล้เคียงเลยครับคือถ้าเกิดว่ากินสารอาหารครบถ้วนเนี่ยเราจะมีตัวของไกลโคเจนใช่ป่ะแล้วก็จะมีตัวของกรดอะมิโนเนี่ยถูก reserve ไว้ในร่างกายแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปออกแรงใช่ป่ะการที่เราจะไปออกกำลังกายเนี่ยนะครับร่างกายจะมีเรี่ยวแรงจากการที่เราได้รับแป้งมา ร่างกายจะมีตัวของกรดอะมิโนสำรองเพื่อปกป้องการสูญเสียกล้ามเนื้อ แล้วก็จะมีกรดอะมิโนหลงเหลืออยู่ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเพื่อการฟื้นตัวของร่างกายของกล้ามเนื้อของเราใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่ากินแค่แป้งกินแค่กล้วย กินแค่ขนมปังแล้วก็ไปออกกำลังกายเงี้ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการมีแรง ซึ่งก็มันก็แค่ช่วยหน้างานเหมือนแบบรีบอะไรเงี้ยเพิ่งเลิกงานมาแล้วก็แบบต้องรีบออกกำลังกายหรือว่า
อืมไม่มีไม่มีเวลาพักท้องสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีเวลาพักพอเออมันก็คือต้องกินอะไรเร็วๆที่มันย่อยง่ายอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อาจจะเป็นกล้วยกับเวย์โปรตีนอะไรพวกเนี้ยก็มันก็สามารถทำได้ครับแต่มันก็จะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดว่าเรากินแบบ
อืม อืม
full meal มาแล้วก็แบบทิ้งท้องไว้สักสองชั่วโมง แล้วออกกำลังกาย บอกเลยลองดูก็ได้ หืมแรงดี feel ดีออกกำลังกายสนุก พูดเลยครับผม
อืม
อ่า ตรงนี้อันนี้คือจะเป็นข้อดีของการทานอาหารแล้วก็ไปออกกำลังกาย
อืม
ทุกคนควรทำแหละ เอาจริงๆแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากที่จะลดไขมันส่วนเกินอย่างจริงจัง
อืม
ต้องการทำลายจุดติด ต้องการที่จะ lean ไขมันในวิธีการที่ในในรูปแบบที่เรียกว่ากดแห้งอ่ะพูดง่ายๆ บางทีอ่ะเราต้องใช้วิธีการพิเศษพิเศษหรือว่าตัวของโปรแกรมที่พิเศษอ่ะเข้ามาจับในตัวของโปรแกรมของเรา เพื่อให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามจุดที่ยากได้ ผมจะใช้วิธีการพวก ไอ เอฟ Keto Low Carb พวกเนี้ยในจังหวะที่ร่างกายของผมเจอกับความยากลำบากในเรื่องของการลดไขมันเสมอ ผมจะไม่ได้มาใช้แบบ
พร่ำเพรื่อ
พร่ำเพรื่อสุรุ่ยสุร่าย
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ผมเป็นคนที่ยึดติดในสิ่งที่เขาเรียกว่าความเป็น traditional อะ ความเป็นพื้นฐานเสมอมาแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่จะต้องทำแบบในอีเวนต์พิเศษประกงประกวดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ผมจะเอาตัวของโปรแกรมใหม่ๆเนี่ยมามาจับในตัวของระบบการฝึกหรือว่าการกินของผมเนี่ยเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ดีได้นี่ครับ
อืม
ดังนั้น ถ้าผมต้องการที่ลด body fat จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็น single digit คือแบบเหมือน เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย fasting มันต้องเริ่มเข้าแล้วไง
อืม
อืมตรงนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะทดลองในเรื่องของการเข้าสู่โปรแกรมการลดไขมันในรูปแบบของการออกกำลังกายตอนท้องว่างก็แนะนำว่าให้เริ่มจากเบาๆก่อน ออกกำลังกายเบาๆลดความเข้มข้นลงมาเนี่ยจากเดิมแบบออกกำลังกายหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับลดลงมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ cardio เบาๆเหงื่อซึมๆยก weight แบบ active rest คือแบบแค่ตึงๆไม่ยกจน fail ออกกำลังกายเต็มที่อ่ะอยู่ที่สี่สิบห้านาที เออ
อันนี้คือแบบสำหรับมือใหม่ที่อยากลอง
ที่อยากลองใช่แล้วคุณจะเจอว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้คุณจะควบคุมความหิวได้และคุณจะไม่รู้สึกหน้ามืดหรือว่ารู้สึกทรมานในตอนที่คุณออกกำลังกาย
อืม แล้วค่อยๆ progress
แล้วค่อยๆ progress ขึ้นไปค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นไปค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นไป
ขึ้นไป อืม
ซึ่งผมบอกนี้นะครับว่าพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยสักประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์เนี่ยเราจะเจอว่าเรี่ยวแรงของเราและความทนทานของเรามันกลับมาสู่ภาวะปกติเหมือนที่เรากินอาหารก่อนออกกำลังกายเลย
อ
อ่าซึ่งเราก็เป็นกันถูกป่ะนะครับหรือทุกวันนี้โค้ชฝ้ายเห็นผมออกกำลังกายเนี่ยคือผมไม่กินอาหาร
ื ม อืม งานยุ่งไงไม่มีเวลากินไง
เออผมไม่กินอาหารก่อนออกกำลังกาย
เออ
ผมออกกำลังกายเนี่ยตอนสักประมาณช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำ
เออ
เออซึ่ง
ไม่กิน
ตลอดทั้งวันผมไม่ได้กินอาหารนะครับ
งงมาก
และผมก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วผมก็ดูมีกล้ามเนาะใช่ไหมผมก็ยังคงดูมีกล้ามอยู่เนาะใช่ไหมครับ
โอ้โห ขิงอ่ะ
<laughs> นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่องของสารอาหารด้วยต้องได้รับโปรตีนที่มากเพียงพอได้รับ carb ที่มากเพียงพอได้รับแคลอรี่ที่มากเพียงพอได้รับไขมันดีที่มากเพียงพอด้วยจะทำให้เขาเนี่ยนะครับยังคงมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีฟังก์ชันของร่างกายพื้นฐานที่เป็นปกติได้ถึงแม้ว่าเขาจะออกกำลังกายตอนท้องว่างก็ตาม
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของการเข้าสู่โปรแกรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงจริงๆเดี๋ยววันหลังเรามาเล่าให้ฟังดีกว่าถ้าเกิดพูดในคลิปนี้ก็จะยาวมากเลย
ใช่แล้ว
นะครับเพราะงั้นสรุปตรงนี้ก็คือออกกำลังกายตอนท้องว่างได้ไหมในความคิดเห็นของโค้ชฝ้าย
ได้
ได้แต่มันต้องค่อยๆทำแล้วค่อยๆฝึกนะครับ
แล้วก็ต้องมีความรู้
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้คุณไม่แน่ใจและคุณยังไม่ชัวร์กับการที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับชีวิตของฉันจะเป็นอย่างไร อย่าหาทำทีเดียวนะครับผมให้ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนให้ หาข้อมูลให้รอบด้านก่อน แล้วก็ค่อยๆเริ่มทดลอง ซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามาคุยให้ฟังแบบเต็มๆดีกว่าเนาะนะครับ
อืม
คนจะได้ไม่งงกันตรงนี้
ใช่แยกหัวข้อกันไปเลยเนาะ
ใช่ครับผม
โอเค
ก็ยังไงก็ตามนะครับ ทานอาหารก่อนออกกำลังกายเนี่ยนะครับสำหรับทุกคนแล้วถือว่า
ดี
ดีที่สุดนะครับผม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าอยากที่จะเข้าโปรแกรมแบบพิเศษนะครับ หรือว่าต้องการที่จะลีนไขมันแบบจัดๆ เออ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องเรื่องของโปรแกรมพิเศษพิเศษตรงนี้เนาะนะครับ
อืม
แต่ยังไงวันนี้ผมโค้ชปูแน่นแล้วก็โค้ชฝ้าย ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย